เขาไปเบื้งแกนะอันนี้กับห้องประ้อคือกันเบิ้งกนแต่งตัวของนักเห็นก็จะเป็นคือกันมดเลยเนาะนงเครืองแบบธรรมดาเต่เป็นตังตัวพ่กนงเคืองน,นักเห็นมาของเหียนอนะ่ะอันนี้ก็คือเป็นตลูดแบบนะจะเรีนแบบพอแม่ประชาชนมาเฮ็ดไห้เนาะเป็นตลูดแบบพื้นบ้านเนาะ แบบนี้นะครับผู้ชมเป็นน้ำาเขามาเป็นนำ้ำาเขาที่เฮามาแบบเฮาแซ่เขา,เเาจะเอาไปหุงต้มนะ่ะหันเอาน้ำมาหันเอาน้ํหันน้ำาคุ้นเนาะจะมาสะแทนแชมพูสบายดีพ,พ่อแม่พี่น้องบาสุขสุขคนสบายดีนะพี่น้องกะมื้อนี้เฮาอยู่ที่โงเรียนปฐมสมบูรณ์บ้านมกซอเนาะเมืองเ,องเาาข,งขาดมแขวงบ่แกว้วเฮาว่าสิมาถ่ายบรรยากาศอ่า ของห้องเฮียนนี่ให้เบิ้งเนาะว่าที่เป็นการแต่งตัวของนักเฮียนบอกเขาแต่งตัวกันยังไงเนาะล้วก็นักเฮียนเพื่นที่ต่างอ,อกต่างใจเฮียนซ้ำใด้เนาะเดียวเฮา,าเฮาเฮาเฮาไปเบิง้งเลยเนาะเฮาไปเ,เ,เที่ให้อ่าทางคุณภรรายาเพิ่นเป็นคนพาละนะนเลาะเนาะชวนตัวเฮากะที่เป็นมือกล่องเนาะพี่เนาะเดี๋ยวไปเบิ้งพร้อมๆกันเนาะเอาละ้าทานผู้ชมเดี๋ยวเฮาพาทานผู้ชมนี่เขาไปเบิ้งบรรยากาศของการขึ้นห้องของน้องๆเนาะว่าเป็นจะได เดี๋วาไปเบิ้งต้นกันเลยนะนั่มาเบิ้งการแต่งตัวของน้องๆเนาะการคืนห้องปกติทุกมือนีใเขาเจาะใช่ชุดแบบใดลองมาเบิ้งน้นกันเลยเนาะเนาะนี่ก็คือในห้องอันนี้พวกน้องอยู่ห้องบ่ยังบ่ยสองสบายดีกองเลยสบายดีกองเลยด้วยไม่ต้องอาย น้องนงกับอายนาะพอดีคือใว่าเคยเขากองจักบอรหูมันคือกันพอดีว่าเฮาได้ข้ออนุญาตทางเจ้าครูแล้วเนาะว่าเฮาอยากมาทายบรรยากาศรหอบหอบห้องเห็นหรือว่ามาทายบรรยากาศกของการขึ้นของอนนักเหียนเขาเจ้ออนุญาตให้เฮาแล้วเนาะ่าทายได้เลยแล้วเขาไปเบอร์หงก็ไปเลยเนาะการแต่งตัวห้องได้หน่อยก็จะใช้สุดแบบธรรมดาธรรมดานะปรได้ใช้สุดเป็นระเบียบไระด้ใช้สุดนักเฮียนเป็น เสือข้าวเป็นสินสินสีดัมหรือประสงเนาะไปไปเบิ้องของต่อไปเลย <c oughs> นี่เนาะอันนี้ก็คือของที่ซองก็คือนี่งนเะข้าไปเบิ้งกันนะอันนี้ก็ห้องประสงคือกันเบิ้งการแต่งตัวข้างนอกเห็นก็นจะเป็นคือกันมาเลยเนาะนุ่งเครื่องแบบธรรมดาเด้อเบิ้งการแบบรรดาห้องสักคุลนว่างามเนาะ <c oughs> เดี๋ยวเราไปบ้างหองต่อไปไปเดี๋ยวเาเบ้านของต่อไปเอดี๋ยไปบ้นหนองทรายเราเยเนาะหนองทรายอะไรยังไเลยค่ะไปเออกันดิเนาะอันนี้คือของอันนี้องปอปอหนึ่งเนาะไปดิดนนี่น้องกำลังเหตุกิจกรรมเนาะเจครูวางกิจกรรมให้ กำลังเห็ดกิจกรรมอยู่นะสักครู่วางเหตดให้เหตุกิจกรรมเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนเนาะเดี๋ยวไปเ้าไปเรื่องห้องต่อไปเลยเม้นยู่ห้องนี้เลยที่พอดีข้ามาอยู่ห้องนี้นะห้องปนึงเนาะห้องปนึงนี่พอดีว่ามีหนองทายคองของหนองผู้ที่เฮาอันท้ายขิปก้อนน่ะนนองซื้อซุมซ่มนางซุ่มเนาะพอดีว่าเราเป็นคนแบบพิการทางด้านสมองแต่ว่าเราสักครู่อาจจะใช้เนาะ นี่เนาะน้องๆกำลังเียนหนังสืออยู่เนาะกำลังเฮ็ดกิจกรรมข้ออนุญาตข้ออนุญาตน้องมาดูคุณยงดูดีดูใส่ผ้าปิดปากผ้าปิดตาเข้าไปเข้าไปเล้วขออนุญาตเด้อทางสาธารณนี่เนาะก็คือน้องเป็นน้องสาวของเป็นน้องน้องซุ่มเนาะ กำลังเห็นนั่งอยู่น่ะเห็นนั่งอยู่มาบ้างไกล้ๆเนาะเอาเป็นมาเอาไทายซ้ำหนีก <c oughs> นะ็พอเนาะเดี๋ยวรบกวนหนองเวลาหนองเห็นหนังนะ่งซื้อเนาะไปไปทางหน่อขับไปเบื้องในห้องต่อไปเลย,ยนี่นื้อทานผู้ชมนี่ก็คือวันลิ้นคลองเด็กหน่อยเนาะ เป็นตะหลุดเป็นโอนซาเนาะอันนี้ก็คือเป็นตะหลุดแบบน้าจะเป็นแบบพอแม่ประชาชนมาเห็ดห้เนาะเป็นตะหลุดแบบพื้นบานเนาะเฮาเอาเอาเป็นใหม่แล้วก็ไม่เห็ดเองมาเห็ดเ,เ,เลยสบายเนาะเอาแบบนี้ก็ดีคือกันเพราะว่าเฮาไป บ่าจำเป็นต้องใส่แบบวัตถุวัตถุที่เฮามีมาผลิตเป็นเครื่องลิ้นไ้ลูกร้านของเฮาได้ลิ้นเนาะนันนี่นก,ก็คือเครื่องลิ้นของเด็กหน่อยเด้วเฮาไปเบิง้งต่อไปเลยเนาะดิพาไปเบิ้งบอนต่อไปเลยนี่พาร์ทสมอันนี้แม่นห้องอนุบ,บาลหนึ่งเนาะน,นอๆกําลังกัดกิจกรรมอยู่บงเนานะ ซาคูกำลังจะก,กิจกรรมหายนักเหียนนะเดี๋ยวไปบ้ือของต่อไปเลยเราแบบอ่าโย่หงเหียนหฮาเป็นหงเหียนเขียนหนอนงนิดหนึ่งเนาะแ่นักเห็นก็จะบรา,ายคือในเมืองเนาะน่นี่กมาหา้องโปสตาม น้องๆกําลังเห็นนังซืออยุ่ะคะไปเบ pues <the> ิ้งไปเบิ้งบรรยากาศหรือว่าการเห็นของนักงเห็นยิ้ในห้องเราไปไป้ายเลยชุมขอไปท้างเน่ยคือยาเดอทางสาววย กูกำลังพานะเฮียนเฮียนไปซื้ออยู่เนาะกำลังเฮียนวิชาขานิสัดแต่แม่ล่ะต้องไปรับรองเป็นไงยังเดี๋ยวเข้าไปห้องเบื้องห้องต่อไปเลยเนาะอ้าวอันนี้อันนี้ย่ห้องห้องประซางเนาะห้องประซ่างคือกันอันนี้กับน้องๆกำลัง เคี้ยนมังสืออยู่นะท่านผู้ชมนี่หน่อยหน่อยเอ่ย่ามเลยเป็นอ่ะขอไปได้วยอ่ะเอ่ย่ามได้หนึงเลยเป็นย่างตัวบุญลงเครืองอันนักเหียนมาเขาเห็นนะ่ะเป็นย่างบุญลงเครืองข้าวแบบนี้มาเขาเห็นน่ะเป็น,น,น,นะปนย่างบุญลงหรือว่าบ,บุมีนะ่ะบุมี คุยยายไปแล้วยุ่งเห็นมีกะยายเครื่องนาเฮนไฮตี้กระใจ้ด้วยนั่นกี่ข้อย่างนห์แล้เดี๋ยวเขาไปเบื้องห้องต่อไปเลยเนาะท่านผู้ชมข้อเนื้อย่าทายได้ไรแล้วอันนี้ก็คือน้องๆกำลังเห็นหนังสืออยู่เนาะไายบรรยากาศห้องการเห็นนังซื้อข้นงบน กํลังอ่าไอ้ครูกําลังะคะนี่ก็คือของปอหาเนาะน้องๆกําลังเขียนหนังสือเนาะไอ้ครูวางกิจกรรมให้กําลังเฮ็ดกิจกรรมอยู่เนาะเดี๋ยวเบิ่งองต่อไปเลยเนาะหมดแล้วบ่หรือว่ายังเดี๋ยวเาไปบงบอนใส่น้ของนเียนเนาะ มาเป็นจะไดแล้วนำมาไ่อ no, ันนี so, ้ก so, no. ็แบบเป็นบ้นข้องงเฮียนเนาะแต่ว่าแบบมีประชาชนเขามาใส่นำก็นเนาะแบ่งกันใส่แลพวกีก็เขามาใส่ไดนี่ก็คือบอนใส่นำห้องนาเฮียนก็อีกเป็นประมาณแบบบอนหลังมือเนาะบอนหลังมือข้องนารเฮีนนะแม่เทากำลังซ่อมพมอยู่ ยื้อเอ็นมาเท่าว่ามีน้ำนะน้อยไม่หน่อย้วมาใส่มาใส่น้ำมีชุ่มมือแค่น้ำคืมันคาดมือนี่ก็ทำๆ้แม่เท่าเอาม่ยงสะผมเอาย่าซสะผมแหววแม่ยซาผมอ๋อนี่ก็คือแัน้อันแม่เท่าเอาสะผมอ่ะนะอันอันนี้มันยังมเท่าเาสะผมนม่วปะม่วอันเปอ น้ำเข้ามาเนาะท่านผู้ชมอันท um ี่แม่เท้าเอาใส่ซาพมแทนแชมพูก um okay. ็คือน้ำเขาที่อันเท้าที่เท้าแซ่เขาน่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งได้ยงแม่เท้แม่เท้าข้อเบิ้งนะข้อเบิ้งหรือข้อเบิ้งได้หัวแห้งแม่เท้าไอแม่เท้าถอกใส่มือก็ได้ถอกใส่มือแม่เท้าน่ะไอเท้ากรส่ยหัวไอเนาะแบบนี้นะท่านผู้ชมเป็นน้ำเขาหมาเป็นน้ำเขาที่เทาหมาแบบเทาแซ่เขาจะเอาไปหุ้งตุมน่ะ หันเอาน้ำมาหันเอาน้ำหันหน้ำคุ้นเนาะจะมาสะแทนแชมพูคนเทา้าเขาจะไล่แบบเขาเจ้าแบบสะพมให้มันพมแบบพมเหลี่ยประมาณนี้นะนะแทนแชมพูเเนาะตัวนี้ก็คือการแต่งตัวของนักเรียน่ามายังเท่ยังล้ออะไรต่างต่างไอ้ทางนี้คงนี่มันยิบเอาอะพองปุ่มเดินอะยิบเอาแม่ยิบหายอ อ่าเนาะวันนี้ก็เป็นของปืิ่นนะครับคุณผู้ชมน่าเสียใจหนร้อทั้งช่องคนน่นาทัานคุณผู้ชมโตที่เห็นผ่านไปก็คือบรรยากาศการแต,งต่งโตของน้องๆพ่นเนาะนะกะซิมีหลายๆแบบหลายๆสไตล์เนาะบางคนกะบทีใช้เสื้อขาวเนะี่ยบางคนกะบ่ใช้เนาะบางคนกะบ่มีเสื้อขาวที่ใช้อ่ากะหลายๆอันเนาะ แล้วก็ที่เท่าสังเกตเห็นก็คือเป็นธงเปยเนาะส่วนแบบอันเครื่องนาเฮียนนี่แบบที่เห็นน้องๆนุ่งนี่ก็คือเป็นทางองเฮียนเนาะเป็นผู้มอบให้เพราะว่าไทยชาวบ้านของเราเนี่ยเป็นคนขางทุกอย่างตัวสิน่ะผู้มีแล้วก็ทางองเฮียนเท่าก็ได้มอบเครื่องนาเฮียนนี่ให้นักลิปนี้ก็ชีวมีอย่างไรเราทำกิจกรรมกับโซ่เข้ากับขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวพบกันไหมโอกาสหน้าฉันว่าจะเป็นคลิปได้นะพักติดตามพื้นเก้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอก้าวเข้ามาสบายดี